สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมันนี้พ่อมาแล้ว
ลูกนั่งอยู่นี่ก่อน
มาพร้อมกับความเขียนรอยคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้
แว่นคอยเด้
ครอบครัวอบอุ่นพิเศษมื้อนี้มีพ่อกับพ่อใหญ่ตายป๋ากันล่ะครับ
แม่เผา
พี่น้องครับ
แม่เผาแว่น
ผัวข่อยมาแล้วเด้อ
ผัวเพิ่นมาแล้ว
ฮะ
แว่น
โอ้ยงมหาแว่นแว่นข่อยเดียวพะนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผัวไม่ใช่พ่อมา
มาแล้วมาแล้วมื้อนี้ขออัน
มาแล้วมาแล้ว
มันกินข้าว
มื้อนี้ขอ
ผัวข่อยมาแล้วมื้อนี้
ขอช่วงตำแหน่งได้ให้เอาไปโดนแล้ว
โอ้ไปโดน
เอาไปจังไดคือเอาไปลำบากแท้ให้เราไปตัดอ้อยตัดหยังได้จังได เราบ่แม่นคนสิเฮ็ดงานลำบากปานนั้นเด้
นั่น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 
โอ้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วแน่นี่
เอานะครับ มื้อนี้ ครอบครัวอบอุ่นสุขสันต์นะครับพี่น้อง
อย่าไปเด้อเฒ่าปานนี้
อย่าไป <laughs> ทำว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อโต้งแม่ปี
จะได้ไปอยู่น้ำกันใช่เออ
กินข้าวน้ำกันนะครับ
เออ
พี่น้องมื้อนี้แม่พ่อเราเฮ็ดอาหารพิเศษต้อนรับพี่อามาตย์เรา
ปา ดจะสิเอาหยัง
อาหาร อาหารต้อนรับพี่อามาตย์ได้หยังมื้อนี้แม่
เอาสอดกันขอเอาสอด โอ้ยตัดเอาลุกลุกลุกเอากับอันหมอกันยัด
มกเขียด
แต่แต่แบบ
บนมากินข้าว
ลุกมาขึ้น
โอ้ย
อ้วนไหลลุกมาขึ้น
มาทุกคนมากินข้าว
ว่าไรเว้ย
บาดน้ำแจว
นะครับ
มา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 
โอ้ปลาแดกคือเป็นตาแสบแท้
ได้หมกเขียดครับพี่น้องครับนะครับหมกเขียดแล้วก็ซุปบักแตง
จำ เฮ็ดโดนเราได้มัน
พิเศษสุดมื้อนี้ ใช่ล่ะ คนพิเศษ
มื้อนี้ขออัน
พ่อยี่บูด
อนุญาตมากินครับ
อาจารย์บูดกับ
ได้เลยครับ
อาจารย์ใจ
หลายหลายมีก็ได้
ก
มื้อินี้ร่วมรับ
น
เพราะว่า
ประทานอาหารด้วยกัน
เพราะว่าอันอยู่ห้องผู้เดียวกัน คือ
เวเว
เซเวคือว่าล่ะ
โอ้เวเวโอ้นะครับอ่ะ
เป็นเบเบ
อยู่ห้องผู้เดียวกับเซ
มื้อนี้
เป็นเบ
เว
มาพร้อมกันอีกแล้วมาพร้อมหน้าเฮี้ยงตากันนะครับ
เบ
พี่น้อง
แม่นั่น
ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับถามไทยกันมานะครับ
นั่นบันไดมันก็คือตัว เขาเดียวกัน
อาหารมื้อนี้กินข้าวน้ำกันสุขูสุคนนะครับ
คนเคย
พี่น้อง
มามามา
ก็เต็มที่
นี่
พอบุญผู้เดียวแต่ว่านี่หัวเดียวกันที่พ่อมักกันนี่
เจ้าของหวานแซกโอ้แซกหวาน
เอา
อาจารย์ใจ พญบวช
ยับไปอีกเจ้า
มารวมรับประทานอาหารสังสรรค์น้ำกันนะครับ
เอาเอาเอานั่นไปหาอาจารย์นะ
นะครับ
ครับครับ
เออตอดหากันเอาตอดไปตูด
กินฮอน
ที่เรื่องบ่
มากันนี่
นี่นี่จานนึงอยู่นี่นี่
ได้นะครับขอบขอบคุณ แม่ปีกับพ่อโตน้ำนะครับผม
น
แมนแมนแมนี่
นะครับ
ที่
กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมห่วยนะครับ
แมนครับ
พี่น้อง
ขอบคุณครับ
อบอุ่นจริง
มายามใดก็คือเก่า
ขอบคุณค่ะ
ๆครับ
สิบอกให้ฟัง
ว่า
อันเกิดมาสี่สิบห้าสิบหกปีแล้ว
คือเถ่าแท้
เปลี่ยนหนังๆ
ครั้งแรก ที่สิกินซุปหมักแตง
ซุปบักแตง
กิน
เนี่ยบ่เคยกินอีหลี
กินเดี๋ยวนี้
กินตัวเมียเฮ็ดให้แม่พอเอ้ย
มันเป็นจังไดวะซุปหมักแตง
ซุปบักแตง
กินเดี๋ยวนี้
มันสุกมีบ่
ซุปแซ่บบ่
ขอท่า อืม
หืม
ขอท่าขอท่า
แต่คนเรียน
กิน
เดี๋ยวหันใจก่อนนี่เว้าอยู่
ก่อนได้ป่ะ
กินมื้อนี้ มื้อต่อไปเฮาสิได้ลุยงานกัน
แมน
พ่อพี่พ่อน้องพ่ออีพ่ออีแม่ เอฟ ซี เฮาทางไกลทางไกลนะครับ พี่น้อง
หอมง่าย
ขอขึ้นวันจ้ะ
ขอยคือฮ้อนแท้ว่าซั่นแม่พ่อว่า
อันนี้ปลาปลาแดกหน่อย
ปลาแดกน้อยของคุณยายนะครับ นะครับอืมอันนี้ซุปบักแตง
โอ้
ตัวบักแตงตัวบักแตง
ฮ้อนยังฮ้อนฮ้อนเข่าต้นไหม
ได้เป็นเดือนสองเดือนแล้ว
ฮ้อนเขา พ่อใหญ่ฮ้อนเขา
ว่ามันอยู่ฮ้อนนั้น
นะครับพี่น้อง
ห่อนอันนี้
สูบักแตกแต่ในงา
ได้พี่ลี
อืมแซ่บแซ่บโอ้โอ้
หอมหอม
หอมตัว
หอมง่า
โดนแล้วเดือนกว่าๆแล้วบ่ได้พ้ออ้ายการชัย นะครับ นะครับ
ปีหนึ่งแล้วแม่
ปีหนึงเนี่ยโอ้คุณยาย
ปีกลัวเนาะ
แม่
พอกันแต่แต่ปีกายพุ่น
นี่ต้นน้ำปลาร้าดิ ปลาร้าดิ
พี่กา
แม่
นะครับพี่น้อง
ไม่บ้าหน่อย
นะครับโอ
ปั้จจุบันเดียวกัน
ยนะครับ บรรยากาศเก่าๆเขาเริ่มสิกลับขึ้นมาอีกแล้วนะครับพี่น้องบ้านสวนอันอบอุ่นนะครับ
อันเดียวกัน มันจะไม่มากเอาใจกับ ยังไม่
โอ้ย
เอ้า
ทุกคนผู้อื่นเลยตรงนี้
ผู้ใดจมหาเนาะ
บอก
สดๆครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวตมัดกินน้ำเงี้ยของเรา
สดๆนะครับ
เพื่อจมหาเนาะสั่นพ่อใหญ่หวัง
ไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไปเนี่ย เอ้าสองเท่านั้นไปใส่
โทรหากับบรับ
โอ้โทรหากับ
สงสัยว่าท่านออกจากรีสอร์ท
โอ้ อันนี้คือหัวหน้าสอกินเกี้ยง
หัวหน้ามาเดี๋ยวผมมารายงานตัวเดี๋ยว
โอ้มาบ่มารายงานโต
อืม
อืมนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเจอกันเลย
เราเจอกัน นำนำนำไอ้นำโอ้ยนะครับดีใจมากครับมื้อนี้ เรามาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ
น้ำเผาเนี่ยบอกไม่กินข้าวแรงพี่เด้อจ้ะเนาะ
เยี่ยมยามถามข่าว โอ
เป็น้
นะครับ
เป็นอย่างเราจะออกมาเหรอบ่ เราบ่มีหมูลืม
มีเพื่อนมาขายหมูที่เป็น
คันว่า
หัวหน้านัดเขามือเอื้อนพุ่นเนาะ
แม่น
แต่ตัวน้ำเป็น
มาก่อนล่วงหน้า
ห่าวมากแม่ลำเภา
เพราะ
มันกันใจห่าว
ได้ของที่ของแซม
มาพักผ่อน
นี่ของแซ่บโบนึงโบนึงโบนึง
อืมพักผ่อน
ขับ
โบเกียว
สมอง
รถไกล
โบเกียวโบเกียวโอเคโอเค
อืม พักผ่อนสมอง
อืม
นะพักผ่อนสมองอยู่น้ำกันนะครับพี่น้องผมหาก็แพงเสียละพี่น้องนะครับคือกันกับพี่น้องเฮาบ่ถิ่มบ่ป๋าแม่ลำเภา
เออ
แล้วก็ช่อง
บ่เป็นหยังดอก
การชัยลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง จากนี้ต่อไป
บ่หลายดอก
สัญญาพี่น้องเฮาว่าสิทำทำคลิปดีๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง
มันข่อยมากดอก
ความอบอุ่น
กินของก็บ่ผิด
นะครับสิ่งดีๆที่พี่น้องมา
รับ รับรองได้เบิ่งแต่ละรถแล้วไป
<laughs> อันนี้เป็นคือของของไอ้การนะครับพี่น้อง นะครับทิมกันบ่ได้ปากันบ่ได้นะครับอยู่น้ำกันกินน้ำกันนะครับ อีพ่ออีแม่นะครับ นี่ครับคือความอบอุ่น โดนแล้วนะครับพี่น้องที่ว่าบ่ได้กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมห้วย กินกล้วยห่วมหวีแต่พี่กายพระท่านไอ้
แต่ปีไก่ครับแต่ปีไก่แต่ปีไก่
โอ้แมน
ใจว่า
ตั้งไปไก่อีหลี
เนี่ยนะ
แต่
เนาะ
ครับแต่พี่กาย
ปีไก่ครับ
ไปไก่
มันเปลี่ยนพศใหม่
อืม
สองเดือนเต็มๆกับอีกสี่หามือหกเจ็ดมือเศษๆนะครับพี่น้องที่ว่าบ่ได้อยู่ร่วมกันนะครับ มาบางครั้งก็บ่ได้ท่วมกันแต่ว่าพิเศษสุดคือพี่อำมาตย์เพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าว
แม่น
แม่บ้านเพิ่น มื้อนี้ผมก็สิบ้า
ตาย
เนี่ย
เฮ็ดหยัง
เสียงเสียงแมวเดี๋ยว
ไก่อ้ายไก่ไก่อ้ายไก่
เสียงแมวจะหรอกว่า
ดีใจอ้ายไส้ นะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวมากินข้าวร่วมผ้านะครับ
เชียร์ไหลไว้ต้นนี้มัน
นะครับแซ่บ
เชียร์ไหลบ่
เขียดว่าซั่นพ่อญี่ปุ่นถามมาเขียดหมกเขียดได้พี่น้องนะครับนี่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 เขียดเขียด
โอ้บ้านไหลใจคือสั่งเนาะ พี่โอ้ไหลตรงแบบเนี้ย
นี่
ก็มัน
โอ้ยน้ำลายไหล
คนบ้านนี้มันหลายบ่ได้ดอกปอมัน
ล้าน
ไทยหั่นล่ะโดนๆนะ
<laughs> พูดแต่ก็ว่ามันเป็นธรรมเนียมนะครับพี่น้อง
อืม
<coughs> ผู้ใดถือกล้องผู้นั้นได้กินข้าวรุ่นหมู่
ไม่หยัง
นะครับ
เสียดมัน เอามีก็มี
อืม
โดนแล้วบ่ได้พ้อบรรยากาศแบบนี้ สิบมื้อยี่สิบมื้อ
บอยตองแม่ตองแม่ขาย
นะครับ
มันได้หมด
นะครับพี่น้องเฮานะครับกินข้าวนำกันนะครับ
สามโลมันยังเขา ว่าหันนี่ขายว่ากันมา
เออไม่อยู่
ไม่ใช่พ่อนี่ซ้ำกันล่ะกับ หมูสะตอนนะครับ
กองกองกอง
จักว่าสิใส่สุดได้บ่ได้มื้อนี้มันนัดไปเอากันสร้างตั้มนัดไปเอาสุดนั่นเนี่ย
โทษต่อ โอ้ไปเอาชุด นี่ มือนี่ก็ปวดครับพี่น้องแตนตอด <laughs> นะครับเอาบ่ยังดอกตอดได้ตอดไปนะครับเอา
เอาแตนอยู่ใส่
ฮะ
แตนอยู่ใส่
อยู่กกล้วยเนาะมื้ออื่นระวังให้ดีโลดนะครับ
ใส่ปากห้อง
อยู่หม้องใด
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
มัน
อนาคต
มันเขาหลอกบักบักนี่แม่สองตัว
หือ
อีหยัง
พอ แม่น
อยู่กกกล้วย มันตอดปากเถาหญ้า
มันเจ้าอะไร
คันนี้
แล้ว
โอ้คันกันตอดก็ตอดช่วงล่างหรือตอดช่วงบน
ถ้ากันเขาไปแม่มันยังเหรอนี่
ทีนี้ก็ไปบ้าน
ยังมันสิใหญ่เตี่ย
บ้านผมมันบักแงบน้อยแต่ถึงน้อยใส่กันเดิมใส่กบน้อย
ตอดช่วงล่างคอยตอดช่วงล่าง
เนี่ยเดี๋ยวเจ้าใส่นะ
มันสิโบเก้าเตี่ย
แต่ก่อนบ่มีว้ายบ้านเด็กน้อยใส่
โอ้แสดงว่าจะบ่ไหวอีกน่ะ
หันโดย
แสดงว่าโอ้ยโอ้จังสิมันบ่ใช่นะ
เออกบก็ไม่ต้องเดียวกันนะ
อันไม่ใช่
มันบ่ใช่เลยนะ
ไอ้ตอด
นะครับพี่น้อง
ไอ้ตอดห้ามตอด
มันบ่เป็นแนวของ
เออ
ช่วงบน
กายนะ
ตอดช่วงล่าง
โอ้ยอิจฉาผู้เพิ่นกินข้าวเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจากใจต้องพิจารณาแล้วกินมันมีสี่สิบเนี่ย
นะครับ
อือ
ผมได้ถือ
ฉลาด
ผมได้ถือกล่องมาเว้นนะผมกินข้าวแม่ลำพ่อเป็นผู้ไทยผม
อันถือโดนนะครับผม
มาบ่ฮอดแม่อ้ายแม่
ถือโดนครับผมถือโดนครับ
บ่เว้นน่ะข่อยมาบ่ฮอดก็ได้ซื้อปิ้งไก่มากินนำทาง
คอยเงินหลายวัน เป็นดังมันถือตัวมันมาเขาเราเจ้าแรงนี่
นี่อ่ะเป็นได้ครับพี่น้องครับผ่านนะครับ
เขาเงินหลายมา
พี่น้องนายผ่าน นะครับพาพี่น้องเฮา
แมน
อบอุ่นได้มกเขียดแล้วก็ซุปบักแตง มื้อนี้กินอาหารมังสวิรัติผสม
แม่นแม่น
อาหาร
ว่า
<laughs>
บ่ผมกินแล้วบ่บ่
หาแซ่บป่ะจ๊ะ แซ่บนะ
แซ่บนะครับ พี่น้องเฮานะครับ
ว่าจะไปกินข้าวแลงหมดเดี๋ยวมื้อนี้
อาหารครึ่งบกครึ่งน้ำ
แม่น
มันมันนะ
เจ้ะ
มันนะครับ
ครับ
ครับ นะครับ
รสรสยังนะ
ความฮักความแพงนะครับ
ซุปปักแตง
คือบอกแตงสิ
เลือโตนฮักแพงนะครับ
ใส่ปากห้องมา
ปันคนประตู
พี่น้อง การใช้คนบ้านเดียวกันนะครับ
มันมันมันสิแซ่บน้ำหยังมันแซ่บน้ำงาจ้ะ
เรา
หอม
นะครับหลังจากที่ใจสลาย
งากับประตู
มันหอมงาม
นะครับ ตอนนี้คือมาใจซื่นมาหาพี่เฮาเนาะปกติแล้วบ่เคยเห็นไอ้การมา
บ่
ล่วงหน้า
ต้องเห็นเนี่ย
อืมเข้าไปเลย
นะครับ ปกติแล้ว
มีแต่มาแบบว่าก็เข้างานโลด
คือมาหาหมู่นะครับ
มาก่อนมื้อหนึ่ง
มาหาหมู่มาก่อนมื้อหนึ่งนะครับ นะครับ
มันนี่กินหอดหมู
นี่คือ
สนุกอีกมือหนึ่ง
จ้ะ
คือนี่ล่ะพี่น้องนะครับแล้วถิ่มกัน
แม่น
มือต่อเลย
บ่ได้คือกันกับพี่น้องเฮาบ่เคยถิ่มแม่ลำเภาหยานตายบ่เคยถิ่มไอ้การชัยนะครับ กินข้าวนำกันนะครับ นี่ก็คือเบิ่งหน้าแล้วแทบสิว่าน้ำตาสิไหล นะครับ อดเอาเฮามันเฒ่าแล้ว
เอาละ เอาแล้วล่ะ
โอ้ใหญ่แล้ว <laughs> บ่แม่นเฒ่าแล้ว
เอาแล้ว
นะครับ
ปลาซื้อวันอยู่เลย
อย่าเว้าเฒ่า
อย่าเฒ่านะครับพี่น้อง
มันดูบ่ดี
ผู้สูงไว้ครับผู้สูงไว้
โอ้ย นานฮอดเวลาแต่เนาะผมก็หิวข้าวแต่พี่น้อง
บ่แม่นเนี่ยไปแล้วพี่
สั่ง สั่งพ่อยี่โบดเด้ผมหิวข้าวกับพ่อใหญ่แม่ ฟาดโทมันคือเลขสิบสามแต่โอ้สิบเอ็ด
มาเด้อมาเด้อมาเด้
ว่ากันซะแต่ตาย
นี่จะไว้เดียวกัน มากินแล้วลูก
ผม เป็นศิลปินน้องนะครับ
หุงไว้
นะครับ
ว่าท่านถึงเวลา
ครับ
อัน ไปหันก่อนครับผมเดี๋ยวจะอิ่มแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวไปซื้อซอยดอก
อย่ามาเป่าแซ่ขางข่อยเด้อไอ้เด้อข่อยมีรูปอีกเด้อไอ้หนุ่มพะเนจรเราถ่ายรูปไว้อยู่ เที่ยวก้อนนี่
พอแล้วครับเอาเอาสายตรง
พอใจจริงจังขนาดได้เป่าแซกอันอันยังเกาะหน้าแดงแห้งบ่ออก
เอาต้องเหคือเลยนะครับผม
ภาษาเฉพาะตัวเนี่ย
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
แมน
อ่ะ ยังพอ
เราจะข้ามข้อมือนี่ไง
<laughs>
ให้อันดับเดินเลย
นี่อ่ะ
อีเลียนอ่ะ
นี่ครับ
อื
แมน
เอาเอา
มเผื่อจะ
งามจังไหนเลยนี่เตี้ยก็มัวคอดก็หลอก็มัว
โอ้ย
บ่ เจ้าย้อนไปตามเพลงความดิ
อืม
เออ
คอยไปเห็นผู้อื่นเหรอนิ่งติ๊ก
อืม
นี่
คนนี้บวกกันนิ่งติ๊กบ่แล้วก็
อืม
เออ
ต้องวางไว้
โอ้ย
ไม่ใจเนี่ย
เอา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 
โอ้ยจึงย้อน
ขออนุญาตพี่น้องเฮาซ้ำนี่
เออ
ต่อว่าได้ก็ย้อน
ว่าก็ยอด
คลิป
จำไว้
หน่อยๆ
หนา
แล้ว
นึงเนอะ
พอกันไหมมื้ออื่นเช้านะครับมื้ออื่น
เออ
จำไว้แล้ว
เช้า
มุก
เฮาสิหยังสู่พี่น้องเฮาเบิ่งสู่พี่น้องเฮากิน
ขันเป้าบันนี้ย่อนใจพร้อม
เฮ็ดหยังต้องย้อนพร้อมเด้
บรรยากาศเก่าๆเริ่ม
ถ้าเตียมันก็
แมน
กลับมาหาพี่น้องเฮา
ใหญ่เนาะยอดหน่อยๆ
ย้อนน้ำเพลงนะ
อีกแล้ว
นึงใหญ่เนาะ
จังว่าหมอลำ
นะครับ
คือว่าละเรื่องในหัวใจ
ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮา
แม่น
ที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินการชัยลำเพลิน
กูก็มันนะ
Official
แมนครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมหิวข้าวแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครัับ
บ